หอมกรุ่น กลิ่นวัง ภูมิปัญญาล้ำค่า งดงามเครื่องหอมไทย มรดกคู่แผ่นดิน
ตอนนี้ระบาดหนักใน TikTok นะคะ เป็นข่าวลวงบอกว่าจะมีเลขหลุดเลขล็อกแบบนี้ไม่จริงนะคะ
กันยายนของทุกปีเป็นเดือนแห่งการรณรงค์มะเร็งต่อมลูกหมากโลกเลยนะคะ ซึ่งเป็นการกระตุ้นให้คุณผู้ชายทั่วโลกค่ะหันมาตรวจคัดกรองกันมากขึ้น
ช่อง 9 ร่วมกับ 360 องศาเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด บริษัทตราแม่ครัวจำกัด เสนอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ พบกับพวกเราในรายการ 360 องศานิวโชว์
360 องศานิวโชว์
โชว์ให้ฮอตโชว์ให้รวย โชว์แล้วลุ้นรับความเป็นสุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตจากทางรายการค่ะ
และทางรายการของเราก็จะมีใบประกาศเกียรติคุณมอบให้กับทุกท่านที่มาโชว์แบบนี้ครับ
มาเลย นี่คือความภาคภูมิใจจากทางรายการมอบให้กับผู้โชว์ที่มาซ่าแซ่บโชว์ด้วยกันนะคะ
ครับ
ค่ะ
กรอบเงิน
สุดปังพลังฮอต
สุดปังพลังฮอต
กรอบทอง
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
เราก็จะลุ้นแบบนี้เป็นประจำนะคะเริ่มต้น
ครับ
ค่ะ
วันจันทร์ต้นสัปดาห์เลยกับซ่าแซ่บโชว์โอ้โหพิเศษมากๆและ
อืม
ครับ
ใช่ค่ะ
คนตัดสินรอพร้อมอยู่แล้วนะคะท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยหอการค้าไทย
ค่ะ
รองศาสตราจารย์ดรธนวัฒน์พลวิชัย สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีเจน
ะ
ครับสวัสดีครับ
ก๊อฟค่
อาจารย์ก๊อฟครับสวัสดีค
สวัสดีครับ
ะ
รับอาจารย์ก๊อฟครับวันนี้นักแสดงที่มาโชว์ของเรามาจากใกล้ๆนี่เองครับกรุงเทพมหานครครับ
ครับผม ครับ
ใช่ค่ะกับนี่เลย
อืม
แท้
จะบอกว่าถ้าหากว่าโทรทัศน์นี้นะคะมีกลิ่นโชยไปได้ถึงที่บ้านเนี่ย
ทำไมคะทำไม
ใช่
จะได้รับกลิ่นค่ะเพราะว่าเรานี่คือหอมมากในสตูดิโอนี้นะคะกับเครื่องหอมไทยในวังหลวงที่เห็นนี้สวยมากๆค่ะ
คะ สิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้ย้ำนะคะว่ามีกลิ่นหอ
ครับผม
ใช่ค่ะ
มมากๆเลยตลบอบอวนทั่วทั้งสตูดิโอของเรานะคะและจะมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในวันนี้ต้องมาลุ้นกันแล้วว่าจะคว้าซุปเปอร์สุดปังฮอตได้หรือไม่ไปติดตามกันเลยในโชว์ที่มีชื่อว่า
หอมประทินกลิ่นชาววังในช่วง
หอมประทินกลิ่นชาววัง
360 องศาซ่าแซ่บโชว์
310 องศาซ่าแซ่บโชว์
ช่วง 360 องศาซ่าแซบโชว์
โอ้โห หอมมากๆนางรำสวยมากๆด้วยคร
สวย
ค่
ับ
งามสวยงามเลอค่าจริงๆเราไม่ค่อยได้เห็นภาพแบบนี้ในซ่าแซบโชว์ของเรา
ะ ใช่ค่ะ
ครับ
ค่ะ
มาแบบต้นฉบับต้นตำรับชาววังเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ360 องศา
363 New Show นะคะขอต้อนรับ
คุณครูตุ๊กค่ะคุณครูวิลาวัณย์นะคะหอมประทินกลิ่นชาววังกรุงเทพมหานครนะคะรวมทั้งน้องๆนางรำด้วยเมื่อกี้นะคะคุณน้ำคุณบิ้วคุณเน่แล้วก็คุณกิ๊กค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวยงามมาก
ขยับให้ชมสวยๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ
หญิงไทยใจงามนะคะ
คุณตุ๊กลองบอกหน่อยได้ไหมครับว่าเห็นเต็มโต๊ะเลยมีอะไรบ้างครับ
วันนี้หอมประทินกลิ่นชาววังนะคะนำเสนอเครื่องหอมไทยในวังหลวงนะคะ อย่างเช่น
ครับ
อันนี้จะเป็นบุหงาพัดโบกนะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของในวังเลยนะคะ
ครับ
ข้างในจะเป็นดอกไม้แห้ง ซึ่งเราผ่านกรรมวิธีในการทำบุหงามานะคะ
อันนี้นะคะ
ค่ะจะหอมมาก ส่วนอันนี้ก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยนะคะ กระแตชาววังค่ะ
ครับผม
แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยครูบรรจงใส่ความเป็นแป้งพวงเข้าไว้ รักษาเอาไว้นะคะ ความเป็นแป้งพวงแล้วก็ เป็นพวงมาลัยนี่ก็จะเป็นอุบะแป้งพวงนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีทั้งน้ำอบนะคะน้ำปรุง
มีเทียนหอม
มีเทียนหอมค่ะ
ครับผม
แล้วก็หอมหอมมากๆสิ่งเหล่านี้ที่เราเห็นทั้งหมดวันนี้จะมาลุ้นความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในรายการนะคะ
แล้วก็มีอันนี้คือแป้งร่ำนะคะ ซึ่ง
ครับ
แต่ก่อนอื่นเลย
อาจารย์ก๊อฟครับขอคำคมวักทองครับ
ก่อนที่จะให้คำคมต้องทำท่านี้กันฮะโอ้โหหอมเตะจมูกนะครับเพราะฉะนั้นขอให้คำคมวักทองนะครับว่าหอมกรุ่น
หอมมาก
กลิ่นวัง ภูมิปัญญาล้ำค่า งดงามเครื่องหอมไทย มรดกคู่แผ่นดิน
เย้ เป็นมรดกคู่แผ่นดินอย่างแท้จริงแล้วในช่วงที่โชว์เมื่อสักครู่จะเห็นว่าคุณครูตุ๊กนะคะนั่งสาธิตให้ดูเลยว่าวิธีการทำแต่ละขั้นตอนนั้นเป็นอย่างไรเรียกว่าเป็นโชว์ที่ละเอียดละออมากๆเราจะพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาตามให้กำลังใจกันต่อค่ะในช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ ใช่แล้วครับ ครับพักสักครู่ครับกลับมาช่วงหน้ากับ360องศาทอล์กโชว์
ทอล์กโชว์
ช่วง 360 องศาทอล์คโชว์
ว้าวว้าวว้าว
เข้าสู่360องศาทอล์กโชว์แล้วนะคะเราอยู่กับคุณครูตุ๊กวิลาวัณย์สว่างเนตรผู้อนุรักษ์สืบสานและถ่ายทอดเครื่องหอมไทยในวังหลวงเลยค่ะ
ครับ
และมาในโชว์ที่มีชื่อว่าหอมประทินกลิ่นชาววังจะมาลุ้นความเป็นซอฟต์พาวเวอร์ในวันนี้นะคะซึ่งจากที่เราได้เห็นของทั้งหมดที่อยู่ตรงนี้ค่ะจะบอกท่านผู้ชมว่าว้าวจริงๆเพราะทุกชิ้นทุกชิ้นมีกลิ่นหอมในตัวไม่เชื่อดูนี่เลยค่ะ
ใช่แล้วครับ
เป็นไงคะ
ผมเข้าใจแล้วคำว่าหอมเย็นคืออะไร
นี
ทั้งห่อมทั้งเย็นฮะ
นะคะเพราะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงกลั่นข้อมูลความเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับแต่ก่อนอื่นครับอาจารย์ก๊อฟครับเดี๋ยวต้องพัดไปด้วยแล้วก็ต้องขยายคำคมวักทองไปด้วยนะครับคำคมวักทองที่ว่าหอมกรุ่นกลิ่นวังภูมิปัญญาล้ำค่างดงามเครื่องหอมไทยมรดกคู่แผ่นดินครับช่วยขยายหน่อยครับ
ครับ คือ นี่เป็นอุปกรณ์ประกอบคำคมชัดเจนมากนะครับว่าคือกลิ่นหอมของเครื่องหอมไทยเนี่ยอันนี้ชัดเจนนะครับแล้วก็ภูมิปัญญาที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นทั้งภูมิปัญญาในการร้อยเรียงแล้วก็ภูมิปัญญาในการพัฒนากลิ่นให้คงทนอยู่นานสำคัญมากๆครับดูงดงามมากๆและต้องบอกว่านี่คือมรดกคู่แผ่นดินมาตั้งแต่สมัยสุโขทัยครับ
โอ้โห เป็นการขยายคำคมวัดทองที่หล่อมากหอมเย็นด้วยนะคะ
ครับ
พัดอีกที
หอมเย็น
ใช่หอมเย็น
<laughs> เอาละค่ะต่อไปเริ่มกลั่นข้อมูลเลยค่ะพี่เชนค่ะ
คุณตุ๊กครับต้องถามก่อนเลยครับว่าแรงบันดาลใจและก็แนวคิดในการที่จะถ่ายทอดเครื่องหอมไทยของครูตุ๊กเนี่ยคือยังไงครับ
หมายถึงแรงบันดาลใจตั้งแต่แรกเลยนะคะคือที่ทำตามรับสั่งของสมเด็จพระเทพคือให้นำภูมิปัญญาไทยในวังหลวงเนี่ยมาใช้ให้เกิดประโยชน์ให้มากที่สุดกับเด็กๆนะคะก็เลยกลายเป็น
ครับ
ใช้เป็นกิจกรรมในการเรียนรู้ให้เด็กๆฝึกสมาธิ
ครับ
นะคะแล้วก็ฝึกกล้ามเนื้อมือสายตาเพราะว่าครูอ่ะเป็นครูปฐมวัยมาทั้งชีวิตเลย
ครับ
ก็เลยมาใช้ตรงส่วนนี้แล้วก็ปรากฏว่าได้ผลนะคะเด็กๆก็ มีความรู้สึกภาคภูมิใจในผลงานตัวเองแล้วครูก็ต่อยอดไปเรื่อยๆ
ครับผม
ในลักษณะของสิ่งต่างๆ
ก็ต้อง ค่ะก็ต้องบอกท่านผู้ชมแบบนี้นะคะว่าคุณครูตุ๊กท่านรับราชการที่โรงเรียนพระตำหนักสวนกุหลาบในพระบรมมหาราชวังตั้งแต่เมื่อปี 2525 เลยนะคะ
ค่ะ
ยาวนานมาถึงในวันนี้เนี่ยแม้ว่าคุณครูจะเกษียณอายุราชการแล้วแต่ก็ยังคงรักความเป็นไทยแล้วก็ยังคงเผยแพร่ให้ความรู้กับลูกศิษย์อยู่ยังสอนทำสิ่งเหล่านี้อยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วยุครุ่งเรืองของเครื่องหอมไทยจริงๆอยู่ในสมัยรัชกาลที่ 5 เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะเพราะว่าเป็นบุคคลที่มีความสำคัญมากๆในยุคนั้นก็คือพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอางพระราชธิดาในรัชกาลที่ 4 แล้วก็ทรงเป็นพระคณิษฐาของรัชกาลที่
ค่ะ
5 ด้วยนั่นคือที่มาของเรื่องราวทั้งหมดของคุณครูตุ๊กนะคะแต่
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเจาะลึกตรงนี้ค่ะโอ้โหเรียกว่าทุกชิ้นงานเนี่ยคือประดิษฐ์ประดอยแบบละเอียดเลยนะคะท่านผู้ชมดูพวงอุบะตรงนี้สิคะเล็กๆๆๆๆชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ
ทำยากมากเลยนะครับพี่ปอ
เล็กๆเหล่านี้เป็นเครื่องหอมที่มาจากแป้งหมดเลยที่อาจารย์สาธิตเมื่อสักครู่
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
นี่ค่ะนี่ค่ะโอ้โหละเอียดมากกับงานชิ้นนี้นี่คือแต่ละดอกแต่ละดอกเลยนะคะมา
อือหือ ต้องใช้สมาธิอย่างที่ครูตุ๊กว่าเลย
ค่ะ
ร้อยเป็นแบบนี้
ครับผมเป็นการฝึกสมาธิให้เด็กด้วยนะครับได้สมาธิแล้วก็ได้ของสวยงามด้วย
ค่ะ
ถามว่าอยู่นานไหม ถามว่าอยู่นานไหมคุณครูบอกนานมากเฉพาะ
ครับ
นั่นเลยค่ะที่อยู่ข้างๆคุณครูนะคะ3 ปีแล้วอายุการใช้งาน
ค่ะ
3 ปีแล้วเหรอ
ชิ้น
ค่ะ
ครับครู
นี้3 ปีแล้วค่ะยัง
ค่ะ
โอ้โห
สวยสดใสอยู่เลยนะคะแล้วก็ออกมาเป็นพานพุ่มออกมาเป็นพัดแล้วก็อุปกรณ์ต่างๆมากมายนะพานพุ่มก็สวยงามมากเหล่านี้เป็นสินค้าที่จำหน่ายสร้างอาชีพสร้างรายได้ได้
ครับ
ค่ะ
ลูกศิษย์ของคุณครูออกไปเปิดสร้างแบรนด์เยอะเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยค่ะ
ก็มีหลายคนนะคะที่แบบว่า
ค่ะ
มาศึกษาจากครูนะคะเดินทางมาจากต่างประเทศบ้างอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วนำไปเผยแพร่ในต่างประเทศได้ค่ะเขาก็ไปต่อยอดได้
ค่ะ
ครับผมถ้างั้นผมขอถามครูหน่อยครับอันนี้เป็นความอยากรู้เลยว่าน้ำอบกับน้ำปรุงเนี่ยมีความแตกต่างกันยังไงครับครู
ในสมัยโบราณนะคะเจ้านายท่านจะใช้น้ำอบเนี่ยเหมือนแป้งน้ำเราในสมัยนี้ค่ะ
ครับ
ท่านจะใช้หลังจากที่ท่านสรงน้ำแล้วผสมกับแป้งร่ำนะคะแล้วก็เทน้ำอบใส่แล้วก็ขยี้ใส่ฝ่ามือแล้วก็ปะพรมหลังจากที่ท่านสรงน้ำแล้วนะคะส่วนน้ำปรุงเนี่ย
ครับ
ก็จะใช้ในโอกาสที่ว่าเหมือนน้ำหอมต่างประเทศเวลาตามเสด็จเจ้านายหรืออะไรเงี้ยที่ออกเขตนอกพระราชฐานนะคะก็จะฉีดน้ำปรุง
ครับ
เป็นน้ำหอมแทนค่ะ
โอ้โหเรียกว่าเป็นความหอมที่ทรงคุณค่าทางวัฒนธรรมไทยด้วยสมกับคำกล่าวที่บอกว่าสาวชาววังนั่งอยู่ที่ไหนหอมจะติดกระดานพื้นกระดานที่นั่งที่นั่นเลยนั่น
ใช่แล้วครับ
ค่ะ
คือพูดมาตั้งแต่โบราณโบราณแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีความหอมหอมแล้วทรงคุณค่าแบบนี้ก็คือจะต้องได้สัมผัสกับผลิตภัณฑ์เครื่องหอมเหล่านี้ของคุณครูตุ๊กนะคะ
ครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้คุณครูเปิดสอนอยู่ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สอนนี่มีค่าสอนมีค่าเรียนยังไงบ้าง
ก็มีค่าใช้จ่ายบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะตามปกติแ
ตามปกติ แทบจะฟรีอยู่แล้วนะคะอาจารย์ไม่
โอ้โห
ล้วก็สำหรับเด็กที่แบบว่าหรือโรงเรียนหรือกลุ่มโรงเรียนที่สนใจเนี่ยนะคะเราก็จะให้
ได้คิดค่าดำเนินการ
มาศึกษาได้ค่ะครูเต็มใจสอนให้เลยค่ะ
แล้วลูกศิษย์ของคุณครูเนี่ยตอนนี้อยู่ที่ต่างประเทศหลายท่านเลยไปเผยแพร่ในต่างประเทศแล้วก็สร้างเป็นอาชีพได้ด้วยนะคะก็เรียกว่าคุณครูเป็นผู้ที่ปิดทองใต้ฐานพระทีเดียวตอบแทนคุณแผ่นดินและสืบสานภูมิปัญญาแผ่นดินไทยถ่ายทอดต่อยอดด้วยความภาคภูมิใจธำรงไว้ซึ่งชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ด้วยนี่คือการ
ครับ
ค่ะ
กลั่นข้อมูลของครูตุ๊กในวันนี้ค่ะ
อาจารย์ก๊อฟครับถึงเวลาแล้วครับหอมขนาดนี้ต้องวิเคราะห์และตัดสินครับ
ครับ ผมว่าธรรมชาติของมนุษย์คือรูปรสกลิ่นเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นของที่คู่มนุษยชาติผมว่ามาตั้งแต่สมัยอียิปต์มาตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ
อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นจุดนี้เนี่ยในการสืบค้นก็มีข้อสันนิษฐานว่าเครื่องหอมไทยเนี่ยน่าจะประยุกต์มาจาก พราหมณ์จากอินเดีย แล้วก็อยู่ตั้งแต่สมัยสุโขทัยและแน่นอนครับการประกอบพิธีทางศาสนาพิธีพราหมณ์เนี่ยจะต้องมีกลิ่นหอมมีดอกไม้ ผมคิดว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยมาจากชาววัง แล้วก็อยู่ในกรอบของชาววังเป็นหลักนะครับดังนั้นที่ครูตุ๊กสืบสานต่อยอดและก็พัฒนาอนุรักษ์ต่างๆเนี่ยมันเป็นการนำเอาของชาววังซึ่งมี storytelling ที่ดีและงดงามเนี่ยมาให้คนทั่วไปได้สัมผัสโดยเฉพาะยิ่งชาวต่างชาตินะครับจุดสำคัญมากๆเนี่ยตลาดของน้ำหอมในบ้านเราเนี่ยมีมูลค่าประมาณหมื่นกว่าล้านบาทนะครับ
โอ้โฮ
มีการสันนิษฐานว่าเครื่องหอมไทยเนี่ยมีมูลค่าทางการตลาดประมาณหลายพันล้าน
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยสร้างงานสร้างอาชีพ จุดสำคัญมากๆ เวลาที่ใครที่เข้ามาในบ้านเราเรามักจะมอบพวงมาลัยเป็นที่ระลึก และฝรั่งจะชอบนี่คือ handmade และกลิ่นหอม แต่ถ้าเอาเครื่องหอมไทยที่ครูตุ๊กประยุกต์เนี่ยนะครับเข้ามาเนี่ยมันจะทำให้เป็นซอฟต์พาวเวอร์สำคัญในการที่ทำให้ชาวต่างชาติหรือคนทั่วไปเนี่ยได้สัมผัสของความหอม และก็ความงดงามของการประดิษฐ์ของไทย
อืม
ที่สำคัญมากๆเนี่ยนะครับสังเกตว่าเครื่องหอมเนี่ยอยู่ได้นาน ตั้งเป็นเครื่องประดับ ตั้งเป็นของติดตัว ติดเป็นตุ้มหู ติดเป็นปิ่นปักผมเนี่ยมันเป็นการเสริมคุณค่า และเป็นของที่ระลึกที่ชาวต่างชาติและคนไทยสามารถสืบสานกันได้มากมาย ผมว่านี่คือ การอนุรักษ์สืบสานต่อยอดภูมิปัญญาไทย และเป็นความงดงามทางสิ่งประดิษฐ์
ค่ะ
สร้างรายได้มหาศาลแหละ
ขออนุญาตแทรกอาจารย์นิดเดียวนะคะระหว่างที่กำลังจะตัดสินนะคะคือกลิ่นหอมเหล่านี้ย้ำอีกครั้งหนึ่งคุณครูก็คือสกัดมาจากดอกไม้นานา
ครับ ครับ
ดอกไม้ค่ะดอกไม้หอมของเราเนี่ยเลยค่ะ
พันธุ์ อ๋อ
เช่นมะลิกระดังงา
อาเพราะฉะนั้นจะเป็นกลิ่นหอมที่ไม่เหมือนน้ำหอมทั่วไป
จำปีพิกุลค่ะ
ครับใช่ครับและสิ่งสำคัญมากๆคือผมเชื่อว่าที่ครูทำเนี่ยเป็นการสร้างพื้นฐานให้กับเด็กและเยาวชนหรือคนทั่วไปในการทำงานนะครับแต่ถ้าเราเป็นเครื่องแบบเป็นตุ๊กตาปั้นให้เข้าถึงคนรุ่นใหม่
แน่นอนนะคะ
ภูมิปัญญาไทยเนี่ยจะฝังเข้าไปสู่คนรุ่นใหม่ นอกจากคนรุ่นที่ สืบสานและต่อยอดที่มีอายุเยอะ ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ควรจะสืบสานและต่อยอดนะครับ ขอตัดสินว่าโชว์ชุดนี้ได้
หอมมาก ค่ะอ้าวเรามาลุ้นกันเลยสองเชิญนางรำหน่อยค่ะ
เอาละครับ เชิญเลยครับคุณตุ๊ก
วันนี้นางรำของเราสวยมากๆนะคะ
เชิญครับ มาร่วมรุ้นไปพร้อมกันครับว่า หอมขนาดนี้จะได้สุดปังหรือซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตครับ
เชิญทางนี้เลยค่ะเชิญข้างหน้าเลยค่ะเชิญข้างหน้าเลยค่ะ
แต่ต้องบอกจริงๆว่าหอมและมีความพิถีพิถันในการทำ
หอมและสวย หอมและสวยงามหอมและสวยงามนี่เห็นชุดไทยแล้วอยากใส่ด้วยเลยนะคะ
เยอะมากๆจริงๆครับ
มาลุ้นกันค่ะ
สิ่งที่ชัดเจนที่สุดนะครับคือความงดงามในการประดิษฐ์เป็นการพูดถึงฝีมือช่าง Storytelling ที่เป็นของอยู่ในวังเข้ามาต่อยอด ถือว่าเป็นการสืบสานอนุรักษ์ที่มี Storytelling ที่ดีให้คนไทยและชาวต่างชาติเข้าถึง เพราะฉะนั้นโชว์ชุดนี้สมควรอย่างยิ่งครับที่จะได้ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตนะครับ
เย้
สุดยอดเลยครับ
ยินดีด้วยค่ะ
เดี๋ยวให้น้องโยนะครับเอากรอบทองให้อาจารย์มอบให้ครูตุ๊กเลยครับ
ขอเชิญค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ เย้
ในทีเลยนะครับทีนะ
เราจะพักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้า ติดตาม
News Update แล้วก็รักสุขภาพ 360 องศาครับ
วันนี้ร่วมกันภาคภูมิใจในความเป็นไทยของเราหอมประทินกลิ่นชาววังของครูตุ๊กวิลาวัณย์ พร้อมทั้งนักแสดงทุกๆคนในวันนี้นะคะ รับไปเลยค่ะ
ซุปเปอร์สุดปัง
ซุปเปอร์สุดปัง
พลัง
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 ฮอต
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 เดี๋ยวกลับมาค่ะ
ช่วง News Update และรักสุขภาพ 360 องศา
กลับเข้าสู่ 360 องศานิวโชว์ในช่วงนี้ช่วง News Update ค่ะวันนี้เราพบกัน
ครับ
1 กันยายน
ครับ
นี่เลยค่ะ เลขที่ออก โอ้โห ต้องลุ้นกันบ่ายวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับ
แต่ว่าที่สำคัญที่สุดมีข่าวฝากมาจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล มาแจ้งเตือนท่านผู้ชมนะคะที่เป็นแฟนๆของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลว่าตอนนี้ระบาดหนักใน TikTok นะคะ เป็นข่าวลวงเลยนะคะ เป็นข่าวลวงบอกว่าจะมีเลขหลุดเลขล็อกแบบนี้ไม่จริงนะคะ พร้อมเดินหน้าเอาผิดตามกฎหมายด้วย ตามที่มีการเผยแพร่ในสื่อสังคมออนไลน์โดยเฉพาะแพลตฟอร์ม TikTok โดยแอบอ้างใช้ภาพของผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล หรือผู้บริหารระดับสูงของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ปลอมแปลงภาพเสียงหรือเนื้อหาว่าสามารถล็อกเลขให้ได้เลขหลุดออกมาได้ หรือมีการให้เลขเด็ดแบบนี้เป็นต้นนะคะ ซึ่งยืนยันว่าไม่เป็นความจริงค่ะ ท่านพันโทหนุนสันสนาคมผู้อำนวยการสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ท่านได้ชี้แจงนะคะว่าข้อมูลดังกล่าวไม่เป็นความจริง เป็นการหลอกลวงจากมิจฉาชีพทั้งสิ้น จึงขอเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อ อย่าตกเป็นเหยื่อ อย่าแชร์ต่อ และก็ต้องหยุดการแชร์ต่อในทันทีเลยนะคะ ซึ่งอาจทำให้ท่านจะต้องสูญเสียข้อมูลส่วนตัวถ้าไปแชร์แบบนั้น เพราะฉะนั้นเพื่อป้องกันความเสียหายจากการเผยแพร่ข้อมูลส่วนตัวด้วย หรือทรัพย์สินของท่านต้องหยุดแชร์ค่ะ
ครับผมนอกจากนี้นะครับการโพสต์หรือการแชร์ข้อมูลอันเป็นเท็จอาจเข้าข่ายความผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ครับซึ่งขณะนี้สำนักงานสลากกินแบ่งอยู่ระหว่างดำเนินการตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องนะครับและจะดำเนินคดีกับผู้กระทำผิดให้ถึงที่สุดนะครับทั้งนี้นะครับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลมุ่งมั่นในการพัฒนาระบบปฏิบัติงานและการบริหารจัดการในกระบวนการการออกรางวัลให้มีมาตรฐานเป็นไปตามหลักมาตรฐานสากลครับ ISO 1 2015 ที่แสดงถึงความโปร่งใสตรวจสอบได้ในทุกขั้นตอนมีความน่าเชื่อถือและได้รับการยอมรับแก่ผู้ซื้อสลากมาอย่างต่อเนื่องครับ
ย้ำอีกครั้งนะคะว่าห้ามแชร์ต่อนะคะไม่เป็นความจริงเรื่องเลขหลุดออกมาหรือเลขล็อกนี้นะคะแล้วเดี๋ยวตอนบ่ายไปลุ้นกันอีกทีนึงค่ะแล้วก็เตือนสุดท้ายเลยก็คือกรมอุตุนิยมวิทยาท่านได้ออกมาพูดถึงเรื่องของลมฟ้าอากาศในช่วงนี้นะคะเพราะว่าล่าสุดเลยพายุหนองฟ้านะคะโอ้โหแสดงฤทธิ์เดชเลยค่ะดังนั้นเนี่ย
ใช่แล้วครับ ครับ ทางภาคเหนือครับ
คงจะต้องระมัดระวังสุขภาพกันด้วยแล้วก็ระมัดระวังเรื่องของฝนฟ้าอากาศด้วยนะคะนั่นคือ News Update ของเราตอนนี้คุณปุ๊รออยู่แล้วพร้อมกับพิธีกรสาวสวยน่ารักคนใหม่มาเสริมทัพของเรา313
ครับ
New Show ส่วนจะเป็นใครเดี๋ยวได้พบกับเธอแน่นอนนะคะวันนี้จะมาพูดเรื่องของ
ใช่แล้วครับ มะเร็งต่อมลูกหมากอายุมากต้องตรวจประจำครับ
ติดตามใน
รักสุขภาพ360องศาครับ
ไปกันเลยค่ะ
ช่วงรักสุขภาพ 360 องศา
และนี่คือรักสุขภาพ
360 องศา
310 องศาค่ะ
ขอต้อนรับพิธีกรสาวสวยน่ารักของเราน้องโบตันและลิศพักค่ะสวัสดีค่ะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดี
ปรบมือต้อนรับกันหน่อยนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ผู้ประกาศข่าวสาวสวยของเรามาเสริมทัพในช่วงรักสุขภาพ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
และมาพร้อมกับประเด็นที่สำคัญมากๆนั่นก็คือ
ค่ะในเดือนกันยายนนะคะวันนี้วันที่1นะเริ่มต้นกันเลยก็คือกันยายนของทุกปีเป็นเดือนแห่งการรณรงค์มะเร็งต่อมลูกหมากโลกเลยนะคะซึ่งเป็นการกระตุ้นให้คุณผู้ชายทั่วโลกค่ะหันมาตรวจคัดกรองกันมากขึ้น
อืม ค่ะ
วันนี้ก็เลยนำมาพูดคุยกันตั้งแต่ต้นเดือนกันเลยค่ะ
อืม ใช่ค่ะเพราะว่ามะเร็งต่อมลูกหมากเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะเสี่ยงอันตรายเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ใช่ค่ะ
ระยะที่1ค่ะถ้าเกิดว่าตรวจเจอเนี่ยรีบตรวจเลยมีโอกาสหาย 80-90% เลยนะคะส่วนถ้าตรวจเจอระยะที่2ค่ะก็มีโอกาสหาย 50-70% เลยนะคะ
และที่สำคัญค่ะมะเร็งต่อมลูกหมากนะคะมักไม่แสดงอาการค่ะไม่ว่าจะระยะ1ระยะ2ถ้าเราไม่รู้เนี่ยนะคะคือ
ค่ะ
มันไม่แสดงอาการเนี่ยเราก็ทำให้เราไปตรวจไม่ทันนะคะรู้ตัวอีกทีคือสายไปแล้วนะคะซึ่งตรงนี้เนี่ยผู้ชายไทยป่วยเยอะเหมือนกันนะคะต่อมลูกหมากเนี่ยค่ะ 7,800 คนต่อปีแล้วก็มีแนว
อืม
อืม
โน้มนะคะเพิ่ม 2-3% ค่ะส่วนผู้ชายทั่วโลกมีเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ ส่วนทั่วโลกเนี่ยมีผู้ป่วยสะสมมากกว่า10ล้านคนเลยนะคะ
เยอะมากมาดูสาเหตุกันค่ะ
สาเหตุนะคะก็บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าใครที่เอ๊ะฉันเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากหรือเปล่าเนี่ย
วิธีตรวจทำไงคะ
ลองสังเกตก่อนค่ะถ้าอายุเพิ่มขึ้นประมาณ50บวกขึ้นไปนะคะแล้วก็นั่งนานๆกินอาหารไขมันสูงแบบนี้ค่ะคืออาจจะเอ๊ะเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็มีสัญญาณนะคะเรามาดูกันค่ะว่าเพียงแค่1อาการดังต่อไปนี้นะบนหน้าจอเลยค่ะปัสสาวะบ่อยกลางคืน
ค่ะ
แล้วก็
เจ็บแสบขณะปัสสาวะมีเลือดปนปัสสาวะนะคะปวดแน่นบั้นเอวเชิงกรานปัสสาวะไม่พุ่งคนข้างๆเริ่มเอ๊ะแล้วเริ่มคิดไปด้วยแล้วนะคะ
ค่ะ ยังไม่ถึง50บวก
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึง
ยังไม่ถึง
แต่ถ้ามีอาการข้อใดข้อหนึ่งถึงจะไม่50บวก
ค่ะ
ต้องระวัง
รีบใช่ไปพบแพทย์เลยค่ะ
ครับผม
แต่ถ้าไม่50บวกก็คือ 45 ปีนะคะ ไปตรวจแล้วก็คือว่าเป็นเรื่องของการที่ตรวจคัดกรองเนี่ย 45 ไปกันได้นะคะ แล้ววิธีการตรวจเขาไม่ได้ตรวจยากนะ
ค่ะ
ตรวจง่ายมากมี 2 วิธี
ใช่ ค่ะวิธีแรกนะคะให้ตรวจทางทวารหนักค่ะช่วยให้พบความผิดปกติได้ตั้งแต่ระยะแรกเลยค่ะส่วนวิธีที่2นะคะก็ตรวจเลือดหาสาร PSA ค่ะถ้าเกิดสูงก็จะมีความเสี่ยงมากค่ะ
ค่ะ
ซึ่งไลฟ์สไตล์ก็เกี่ยวด้วยนะที่ทำให้เราเนี่ยห่างไกลมะเร็งต่อมลูกหมากค่ะทำแบบนี้นะคะออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอกินผักผลไม้ดื่มน้ำให้เพียงพอลดอาหารไขมันสูงแล้วก็เลี่ยงการนั่งนานๆไว้นะคะก็จะทำให้คุณนั้นลดความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งต่อมลูกหมากได้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะขอขอบคุณข้อมูลจากกลุ่มพลังกลุ่มแพทย์ผู้เชี่ยวชาญทางด้านศัลยกรรมทางเดินปัสสาวะของไทยนะคะมีข้อมูลอันนี้มาวันนี้ค่ะกันยายนนะคะไปตรวจคัดกรองมะเร็งต่อมลูกหมากกันค่ะ
นั่นคือรักสุขภาพ313ของเราและตอนนี้ร่วมแสดงความยินดีอีกครั้งกับคุณครูตุ๊กแล้วก็ทีมงานหอมประทินกลิ่นชาววังวันนี้รับไปค่ะ
ครับ ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอต
ซุปเปอร์สุดปังพลังฮอตค่ะ
ค่ะ
เย้
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะคะ
ครับผมกลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในรายการ310 องศานิวโชว์สวัสดีครับ
310 องศานิวโชว์สวัสดีค่ะ